เมื่อคนที่คลั่งมวยไทยมาเจอกันเลยเป็นโอกาสดีจะทำให้เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ดูมวยไทยคุ้มค่าตั๋วในราคาที่เขาตี ศึกษาว่ามวยไทยมันเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรบางคนดูแล้วดูซ้ำบางคนยังไม่เคยดูมาดูแล้วก็ประทับใจถ่ายรูปเซลฟี่กลับไปอย่างนี้ ก็ได้โอกาสในการเผยแพร่ของคำว่ามวยไทยไปทั่วทิศทั่วแดนแล้วครับ เป็นโอกาสดีที่ทางมูลนิธิรวมพลคน Samui ได้มาทำการจัดศึกรวมพลคน Samui ที่อำเภอเกาะ Samui ใช้คำว่าเมื่อคนที่คลั่งมวยไทยมาเจอกันเลยเป็นโอกาสดีของเหล่าบรรดานักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาติคือก่อนหน้านี้สนามมวยเพชรบัญชาเราต้องยอมรับนะครับว่าเราจัดมวยไทยในรูปแบบมวยไทย entertain ที่ให้ชาวต่างชาติดูดีและคนไทยดูได้โจทย์วันนี้ด้วยมีมวยแม่เหล็กระดับประเทศต่างเข้าคิวกันมาชกประจำในทุกค่ำคืนในวันเสาร์มันเป็นโอกาสที่ดีของวงการมวยไทยในอำเภอเกาะ Samui จะทำให้เหล่าบรรดานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ดูมวยไทยคุ้มค่าตั๋วในราคาที่เขาตีเข้าไปดูครับ คือก่อนหน้านี้เราใช้คำว่าชาวต่างชาติที่มาเที่ยวอำเภอเกาะ Samui แล้วบังเอิญเจอป้ายโฆษณาเจอการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ของพวกเรา มันเหมือนกับผ่านแล้วมาดูอันนี้เราต้องยอมรับและเนี่ยมันเป็นโอกาสดีที่ทางด้านของศึกรวมพลคน Samui ร่วมกับภาคีเครือข่ายมาดำเนินการจัดที่นี่เป็นความภาคภูมิใจในฐานะที่ผมเป็นคนที่สายเลือดมวยไทยลืมตามาเราก็เห็นมวยไทยอยู่ในบ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกิจกรรมที่เรียกว่ามวยไทยเนี่ยได้เป็นหนึ่งตัวเลือกหลังจากที่เขาทานข้าวเสร็จในยามค่ำคืนที่เขาเรียกกันว่าดินเนอร์เสร็จอะแล้วเขาโบกรถแท็กซี่ให้มาที่สนามมวยเพชรบัญชาเพื่อมาดูมวยไทยที่นี่ ก่อนหน้านี้เพชรบัญชาเราได้รับการนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นหลักอยู่แล้วสิ่งที่เห็นเลยก็คือเรื่องของอากาศเรื่องของความร้อนภายในตัวอาคารที่สนามมวยเราดุลสร้างขึ้นมาตอน สิบเจ็ดสิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะได้รับการนิยมขนาดนี้ท่านสมชายภูลสวัสดิ์เขาได้เห็นว่าถ้าอยากยกระดับวงการมวยไทยนอกเหนือจากยกระดับของคู่มวยไปแล้วจะต้องยกระดับเรื่องของสถานที่ประกอบการเรากล้าบอกเลยว่าเราไม่น้อยหน้าที่ไหนละผมว่าทีมงานของเพชรบัญชาวันนี้ทุกคนใช้ใจดูเข้ามาที่นี่คุณจะได้รับการบริการแบบเพชรบัญชาแบบคนมวยไทยที่ตั้งใจดูแลพวกคุณอย่างเต็มที่ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับทางด้านของศึกรวมพลคน Samui ที่ได้เอื้อเฟื้อตรงนี้มาให้พวกเราและก็ได้ยกระดับวงการมวยไทยของอำเภอเกาะ Samui ให้ทัดเทียมอารยประเทศได้ทัดเทียมกับนครบาลต่างๆที่เขาเรียกกันว่าวิกแอร์วันนี้เกิดวิกแอร์ที่เกาะ Samui แล้วครับ อยากจะขอขอบพระคุณและขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งให้เหล่าบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่รักในกีฬามวยไทยที่รักในคำว่ามวยไทยที่อยู่ในสังคมมวยไทยให้โอกาสพวกเราคนมวยภูธรให้โอกาสพวกเราศึกรวมพลคน Samui ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการสรรสร้างผลงานดีๆประดับคู่กับวงการมวยไทยขอบพระคุณสำหรับทุกภาคีเครือข่ายที่ทำให้งานวันนี้มันเกิดขึ้นได้ศึกรวมพลคน Samui นั้นไม่ได้เป็นของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นของพวกเราทุกคนผู้อยู่อาศัยในอำเภอเกาะ Samui เราทุกคนมาร่วมกันผลักดันวงการมวยเกาะ Samui ให้มันดีขึ้นและสำคัญที่สุดครับวันนี้เนี่ยตรงไหนไม่ดีก็จะต้องปรับแก้ไขให้ดีขึ้นตรงไหนที่ดีอยู่แล้วก็จะต้องทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับ